นี่ ลูกเพิ่นใหญ่แล้วค่ะพี่น้อง เฮาก็เก็บเอาบ่ทันได้ให้เพิ่นออกในดอกพี่น้องค่ะ เพราะว่าต้นเพิ่นก็สูงแล้วเพิ่นก็อันลมพัดเพิ่นก็อันนี้แล้ว นี่ เก็บเอาไปผัดเนาะพี่น้องเนาะพันคันคันอันใหญ่กว่านี้เพิ่นก็สิแก่เปลือกเพิ่นก็สิแก่ค่ะพี่น้องค่ะ นี่เฮาก็เอาพออันงามๆนี่ล่ะค่ะ นี่เอาพองามๆไปผัดแซ่บค่ะพี่น้องตระกูลถั่วตระกูลถั่ว นี่ค่ะพี่น้องค่ะ ปลูกเองกินเอง เพิ่นน่ะเพิ่นก็มาหาต้นมะเขือเทศค่ะพี่น้อง <laughs> ต้นมะเขือเทศต้นนี้ก็เลยสู้บ่ไหวค่ะพี่น้องค่ะพุ่นน่ะเพิ่นก็ล้มมาหาต้นมะเขือเทศต้นนี้เนาะ ต้นมะเขือเทศก็สู้บ่ไหวออกหมากแล้วก็สู้บ่ไหวก็เอียงออกมาแล้วพี่น้องค่ะ พุ่นมะเขือเทศก็กำลังสิใหญ่เนาะพุ่นน่ะ พูนน่ะมะเขือเทศพี่น้องค่ะ อาพาพี่พาน้องมาสวนค่ะพี่น้องมาส้ม